ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยก็มี item เด็ดๆดีๆนะคะ มาแนะนำตัวนี้นะคะเป็น Smooto นะคะสครับนะคะ ตัวนี้จะมีอะโลเวล่าผสมนะคะ แล้วก็มีนี่เลยตัวของมะเขือเทศหรือ tomato นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้อากาศร้อนๆกันนะคะ อันนี้น่าสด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 มากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลองตัวสครับตัวนี้ให้ดูนะจ๊ะ เนื้อครีมจะเป็น อันนี้ใช้มาสองรอบสามรอบแล้วนะคะ มันทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะตัวเอง นี่ค่ะ เป็นสีเขียวเหลวๆใสๆแบบนี้ โบกจ้าโบกไปเลยนะคะ ช่วงนี้พออยู่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปทำงานเลยนะคะ อยู่ในช่วงรอระหว่างเปลี่ยนบริษัทใหม่นะคะกลิ่นเขาจะเป็นแบบกลิ่นธรรมชาตินะคะ หอมๆเย็นๆนะคะ เป็นกลิ่นของอะโลเวล่า คิดว่าต้องมีเพื่อนๆเคยใช้บ้างแล้วแหละ ตัวนี้ใช้ดีนะ เย็นๆเลย แล้วก็เนื้อสครับเขาจะเม็ดเล็กๆค่ะ เนี่ย มีเป็นบีดเล็กๆนะคะ ไม่ทำลายสภาพผิว ตัวนี้ขัดตัวด้วยนะคะ รักแร้ง่ามขาดำก็ขัดได้นะคะ ราคาไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เพียงซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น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 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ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 คะนะจ๊ะ ใช้ดีแล้วก็เดี๋ยวล้างน้ำออกเลย แต่ว่าควรสครับไว้สักพักหนึ่งนะคะ เสียงน้ำดังมาก สครับคอได้นะคะ ลงไปถึงคอเลย คอแขนตัวได้หมดเลยนะจ๊ะ ก็ไม่ได้อะไรจากเขานะคะ แต่ใช้แล้วมันดี ก็เลยมารีวิวให้นะจ๊ะ ตัวนี้จ้า Smooto สครับนะคะ อะโลเวล่า และ tomato นะคะ ก็ไปลองใช้กันได้ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไทยทุกสาขาจ้ะ happy happy นะคะ จะฤดูร้อนแล้วนะจ๊ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย